น้อมกราบ คารวะท่านอาจารย์หมอเขียว ดรใจเพชรกล้าจนที่เคารพอย่างยิ่งค่ะ น้อมกราบผู้รู้ จากสถาบันวิชชารามทุกท่านค่ะ แล้วก็เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้อง ของเพื่อนนักศึกษาวิชชารามทุกท่านค่ะ ก็ชื่อชื่อจริงนะคะ ชื่อชุติวรรณแสงสำลีค่ะ อายุ ห้าสิบสอง ปีค่ะ ปัจจุบันชื่อทางธรรมก็คือเทียนของพุทธกล้าจน เป็นจิตอาสาประจำอยู่ที่ชุมชนภูผาฟ้าน้ำสวนป่านาบุญแปดค่ะจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ แล้วก็กำลังเรียน ระดับอริยปัญญาตรีของสถาบันวิชชารามชั้นปีที่หกแล้วนะคะ แล้วก็เรียนผ่านหลักสูตรหกเดือนก็เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนการศึกษาทางโลกก็กำลังเรียนระดับปริญญาโทของวิทยาลัย มหาวิทยาลัยรังสิตนะคะ ในเรื่องสาขา การเป็นผู้นำแล้วก็สังคมธุรกิจค่ะ วันนี้ก็จะมาขอส่งการบ้านในเรื่องของทุกข์มีความทุกข์เหมือนกันนะคะ ก็ทุกข์ที่เราเป็นตัวกังวลนะคะ ว่าเราไม่มีเวลาที่จะไปจับให้มันเป็นชิ้นเป็นอันแต่เราก็เก็บเล็กน้อยๆนะคะ ในทุกข์ของเราเราจะตั้งคำถามประเด็นอะไรในเรื่องกับ การศึกษาทางโลกที่เราได้ไปเรียนมาเกี่ยวกับการวิจัยนะคะก็เป็นบทเรียนครั้งแรกที่เราได้มีโอกาสได้ไปเรียนนะคะคำถามที่เราจะไปตั้งเนี่ยมันก็เป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะ ในช่วงเบื้องต้นกับบุคคลหรือกลุ่มคนที่เราสนใจใหม่ก็สนใจในตัวของบุคคล ของผู้นำของผู้รู้ทางสถาบันวิชชารามนี่เองนะคะ ซึ่งใหม่ก็มีความประทับใจเป็นพิเศษมาตั้งนานแล้วนะคะ เอ๊ะปัญญาอะไรนะทำให้ผู้รู้สถาบันวิชชารามเนี่ยนะคะ สามารถที่จะตอบคำถามนะคะ แล้วก็ แก้ไขปัญหาทำให้พี่น้องที่เป็นผู้ตามเนี่ยเข้ามาส่งการบ้านนะคะ และบางท่านอาจจะไม่ประสบความสำเร็จ บางท่านก็ยังมีความทุกข์แต่ความทุกข์นั้นก็ไม่สามารถที่จะปลดปล่อยออกจากทุกข์ทั้งหมดของตัวที่มาส่งการบ้านได้ แต่มันก็อาจจะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆที่ได้รับคำ ชี้แนะหรือคำที่ทางผู้นำนะคะ คือตัว ทางผู้รู้เองเนี่ยแหละค่ะ เป็นผู้ที่จะทำให้คลายหมดความทุกข์ไปตรงนั้นได้ ซึ่งตรงนี้ใหม่ก็ประทับใจในตัวของท่านผู้รู้ทุกท่านนะคะ แต่เราก็มาเกิดปัญหาตรงที่เราว่าเราก็ทุกข์เราก็มีตัวยึดดีค่ะ ทุกข์ของเราคือเรามีตัวยึดดีว่ามันต้องสมบูรณ์ มันต้องมีเนื้อหาต้องเป๊ะ ต้องเลือกคำถามดีๆ คำถามอะไรนะที่เราจะเหมาะสมสำหรับผู้นำกับผู้รู้ที่เป็น ตัวแทนของ ของทางการศึกษาของพระวิถีธรรมและเป็นการศึกษาแนวใหม่ด้วยค่ะใหม่ก็ยังมีจริตของตัวความดื้อดีตรงนี้อยู่ใหม่ก็ไปค้นหาข้อมูลตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นแต่เวลาที่เราจะค้นหาเนี่ยมันก็สั้นเหลือเกินนะคะเดี๋ยวมันก็มืดแล้วเดี๋ยวมันก็หมดแสงสว่างแล้ว เดี๋ยวมันก็เกิดยุงกัดแล้วมันต้องใช้เวลานานข้ามแข้งใหม่เป็นคนติดอ่านเวลาหมายอ่านอะไรแล้วเนี่ยหมายจะเจาะลึกเนี่ยมันไม่ได้อ่านเล่มเดียวหมายจะเพลิดเพลินแล้วมันจะอ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็เพลินแล้วมันก็มันก็กลับมาไม่ตรงประเด็นมันก็ไหลออกไปไหนก็ไม่รู้แล้วกลับมาใหม่อ้าวแต่คำถามอะไรดีล่ะที่เราจะเลือกไปทำในระดับที่เราจะทำงานวิจัยเนี่ยก็คุณครูบอกว่าให้ตั้งคำถามห้าข้อนะยังไม่ได้สักข้อเลยพอจับไปจับมาตั้งคำถามอะไรดีไม่ได้สักข้อเลยนะนี่มันก็เป็นความทุกข์ที่แบบยังวนเวียนวนเวียนที่เรายังเอ่อเรายังตัดไม่ขาดอยู่นะคะก็คือเอ่อทำบ้างไม่ทำบ้างหรือว่าจะเด็ดขาดว่าเอาคำถามข้อนี้เราคิดว่ามันจะง่ายเกินไปเอาคำถามข้อนี้ก็จะยากเกินไปเราก็มีตัวที่ว่าตัวกังวลความหวั่นไหวของเราว่าโอ้เราก็เป็น เป็นนักเรียนนะสถาบันวิชารามเนี่ยนะแต่เราไปเรียนกับทางโลกเนี่ยมันก็มีความแบบว่า อายนิดๆนะคะว่าโอ้จะแสดงความ โง่ออกไปหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราก็ไม่เคยมีความรู้ทางด้านปริญญาโทมาก่อนเลยนะเดี๋ยวจะอับอายขายขี้หน้านะวันนี้ใหม่ก็มาล้างความกล้านะคะไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนี่แล้วก็มาถามไงแล้วก็ใช้แล้วก็ฟังธรรมะของพ่อครูปัญญาแปดเนาะสิ่งใดที่เราไม่รู้อ่ะ เราต้องไปถามผู้รู้ไปถามผู้รู้ไปถามคนที่เป็น เพื่อนเป็นครูของเราแล้วก็ให้ท่านชี้แนะแนวทางให้เพราะว่าถ้าเรายังทุกข์อยู่มันก็จะไม่ได้อะไรเลยนะนี่เราก็เอาความทุกข์ของเรานี่แหละเอามาบอกว่าเรายังไม่ได้คำถามอะไรเลยนะนะคะข้อนี้นะคะว่าเราจะตั้งคำถามยังไงดีให้ให้เป็นประเด็นในเรื่องของการเก็บข้อมูลนะคะที่จะทำให้เราเนี่ย สามารถจะ มีการพัฒนาในเรื่องของการเรียนในเรื่องของการทำวิจัยได้ใหม่ก็คิดว่า ประเด็นของเราเนี่ยเราไม่ต้อง perfect เราเราทำไม่ได้เราก็ยอมรับความจริงว่าเราทำไม่ได้แล้วแล้วก็เราฟังท่านจะชี้แนะ แล้วเราก็ยินดีพอใจที่เราจะได้เรียนรู้จากท่านนะคะวันนี้ก็จะขอถือโอกาสนะคะที่จะให้ท่านผู้รู้ในกลุ่มของงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับงานของไหมไหมก็ตั้งหัวข้อการวิจัยไว้นะคะ ก็คือเป็นแบบคร่าวๆก่อนนะคะว่า ภาวะการเป็นผู้นำของผู้รู้ในการรับส่งการบ้านของนักศึกษาจากสถาบันวิชาราม จะจะมี ภาวะการเป็นผู้นำเนี่ยที่ท่านครูแสดงออกมาเนี่ยท่านมีคุณธรรมจริยธรรมในในเรื่องอะไรบ้าง ที่ใหม่จะ เห็นเอ่อเรียนรู้ที่จะทำให้การเป็นผู้นำของท่านที่จะเกิด การเปลี่ยนแปลงในตัวบุคคลของนักศึกษาวิชาราม ก็พี่ไหมอาจจะขอคำถามให้หนึ่งคำถามนะคะ เป็นเป็น เป็นคำถามแรกที่ไหมสามารถคิดออกในตอนนี้นะคะ ก็คืออิทธิพล อิทธิพลอะไร ที่ท่านมีอุดมการณ์ในการรับส่งการบ้านของนักศึกษาวิชารามค่ะ ก็ขอเรียนเชิญทีมท่านครุนักศึกษาสถาบันวิชารามนะคะและ ท่านอาจารย์ดรนิตยาพรนะคะ หรือคุณพี่พรวิภาดรเฉงนะคะ แล้วก็คุณพี่โสภานะคะ ช่วยกรุณาตอบน้องใหม่ด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
มีนักศึกษาอ่านักศึกษา ปริญญาเอกนะคะ
ปริญญาโท
ปริญญาโทเหรอคะงานงานปริญญาโทของ
ค่ะ ค่ะ
ของอ่า
อังกฤษ
หลักสูตร หลักสูตรพัฒนา หลักสูตรชื่อหลักสูตรอะไรนะคะ
ชื่อหลักสูตรสาขานวัตกรรมสังคมและ สาขานวัตกรรมสังคม
ราชการสังคมธุรกิจ
ธุรกิจ
และการเมืองค่ะ
การเมืองค่ะ ค่ะ
สังคมธุรกิจและการเมืองนะคะ ในในการเรียนเนี่ยค่ะในการเรียนอาจจะยังไม่ได้ตอบคำถามนะคะเอาเป็นประเด็นของในการเรียนของแต่ละหลักสูตรเนี่ย
ค่ะ
จะมีปรัชญาของหลักสูตรแล้วก็มีเหมือนเป็นเป้าหมายของหลักสูตรนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยการการทำงานวิจัยมันจะต้องไป ผลงานออกมาของนักศึกษาที่เป็นผลการวิจัยเนี่ยมันจะออกมาเพื่อเพื่อตอบ ปรัชญาของหลักสูตรนั้น หรือว่าวิสัยทัศน์ของหลักสูตรนั้นนะคะ หรือพันธกิจนะเขาก็จะมีมีศัพท์นี่แหละ ปรัชญาวิสัยทัศน์พันธกิจเนี่ยแล้วมันจะต้องตอบไปในแนวทางของ ของหลักสูตรนั้นนะคะ ทีนี้อย่างหลักสูตรของเรามันก็จะเป็นเรื่องของ มีเรื่องภาวะผู้นำด้วยแหละประเด็นหนึ่งเนาะแต่ทีนี้มันก็จะต้องมาเชื่อมโยงกับงานวิจัยด้วยค่ะว่างานวิจัยรูปแบบของงานวิจัยมันมีหลายรูปแบบ มันจะมีอ่าแต่ถ้าเอาโครงหลักๆก็คือเชิงเชิงปริมาณกับเชิงคุณภาพใช่ไหมคะ อ่าบางที่บางที่เนี่ยระดับปริญญาโทจะให้นักศึกษาทำเชิงปริมาณ เชิงยังไม่ได้ให้ทำเชิงคุณภาพ หรือว่า บางที่อาจจะให้ทำเชิงปริมาณนี่แหละเป็นหลักแต่ว่ามีเติมเชิงคุณภาพเล็กน้อยอย่างเงี้ยค่ะ น้ำหนักเชิงคุณภาพเนี่ยเล็กน้อยเพราะ concept การเรียนรู้ปริญญาโทจะจะให้เราเหมือนกับเป็นทำแบบฝึกหัดการวิจัยอ่ะ ให้เราทำแบบฝึกหัดการวิจัยให้เราทำแบบฝึกหัดผ่านหนึ่งเรื่องนั่นแหละแปลว่าเราได้เรียนรู้กระบวนการวิจัยทั้งหมดใช่ไหมคะตั้งแต่อ่าค้นหาปัญหามาจนถึงจบเนี่ย
ค่ะ
ทำตอบสมมติฐานได้เนี่ยก็ก็จะเป็นเป็นกระบวนการเรียนรู้อ่าการทำการวิจัยโดยผลออกมาจะได้งานวิจัยมาหนึ่งฉบับ อ่านี่นี่คือนี่คือเป้าหมายของการเรียนของเรานะคะ
ค่ะ
เรียนเหมือนเรียนทำแบบฝึกหัดงานวิจัย
อืม
ทีนี้ จะทำตอบคำถามหรือว่าจะทำให้ตรงกับมันต้องตรงกับอ่า
อืม
วิสัยทัศน์พันธกิจของหลักสูตรด้วย สิ่งที่ง่ายที่สุดก็คือเราจะต้องได้รีวิวทบทวนวรรณกรรมนะคะ
อืม
เพราะขั้นตอนของการทำการวิจัยเราเราจะต้องทบทวนวรรณกรรมนะทบทวนวรรณกรรมอ่านงานวิจัยของผู้อื่น
ค่ะ
เยอะเท่าไหร่ยิ่งดีเลยอ่านได้เยอะมากเท่าไหร่ยิ่งดีจากนั้นน่ะเราจะได้เราจะได้มาสรุปความคิดของเราหนึ่งนะคะ
อืม
หนึ่งถ้าเราอ่านงานวิจัยในหลักสูตรเดียวกับเรานะเราจะได้รู้ทิศทางของการทำวิจัย
อืม
ว่า
ค่ะ
อาจารย์จะพาเราไปทำอ่ะคือ หลักสูตรนี้น่ะมีทิศทางงานวิจัยอย่างไร ส่วนใหญ่เขาจะทำคล้ายๆกัน คล้ายๆเดิมนะคะ
ค่ะ
คล้ายๆเดิมแต่เรื่องเปลี่ยนนะหมายถึงเรื่องเปลี่ยนหรือบางทีเรื่องเนี่ยหัวข้อเนี่ยคล้ายกันเลยแต่สถานที่เปลี่ยน องค์ประกอบมันก็จะต่างกันไปตาม
ค่ะ อืม
ตามสิ่งที่เปลี่ยนนั่นแหละแม้งานคล้ายกันแต่มันก็จะออกมาไม่เหมือนกันใช่ไหมคะเราสามารถสงสัยเรื่องเดียวกันได้เพราะว่าปัญหาไองานวิจัยมันต้องมีปัญหาการวิจัยใช่ไหม
ค่ะ
มันมีปัญหาในพื้นที่นี้ทำการศึกษาไปตอบโจทย์นั้นมันก็อาจจะ อาจจะเอาไปใช้ในพื้นที่อื่นไม่ได้ดังนั้นพื้นที่อื่นอาจจะทำวิจัยเรื่องนั้นเหมือนกันได้นะเหมือนกันได้แต่ผลออกมามันจะไม่เหมือนกัน เพราะว่ามันมีองค์ประกอบที่ควบคุมไม่ได้อยู่แตกต่างกัน ตอนนี้นะเริ่มต้นถ้าเราตั้งคำถามไม่ได้น่ะ
ค่ะ
ให้ให้เราอ่านงานวิจัย
ค่ะ
อื่นๆทีนี้เราเลือกแล้วเราจากนั้นเราก็เลือกงานวิจัยที่มันเป็นงานที่ คือแนวทางมันคล้ายๆเรื่องที่เราอยากทำอ่ะ
ค่ะอืมค่ะ
ทีนี้เราจะได้มี guideline ไงเราเราเอาเล่มนั้นแหละเป็น guideline สมมุติว่าเราเลือกได้มาสักสามเล่มนะ เป็น guideline ของเราเป็นเป็นแนวทางของเราแล้วเราก็มาศึกษาแต่ศึกษาเรื่องที่เราสนใจนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะเหมือนกับการเอาเอาเรื่องของเราแต่ลงไปใน format ของเขา
ค่ะ
ที่เขาแล้วแล้วมันออกมามันจะเป็นเรื่องของเราเลยเรื่องของเราแต่แต่จะทำให้เวลาทำงานของเราเนี่ยมันมีทิศทาง
อืม
เหมือนเราทำแบบฝึกหัดแล้วเราได้ดูตัวอย่างอะค่ะ เราดูตัวอย่างการการทำของเขาไป แล้วเราถึงจะ เอ่อ ถึงจะสามารถไปถึงตอนท้ายพอเราดูงานคนอื่นเราก็จะเห็นตั้งแต่ต้นจนถึงท้ายได้ ดังนั้นพอจะเป็นงานเราเราก็จะนึกภาพต้นไปถึงท้ายได้แต่ระหว่างที่ใส่ข้อมูลเข้าไปเนี่ย ผลการวิจัยมันออกมามันย่อม ตอนแรกมันอาจจะยังคาดไม่ได้ใช่ไหมเพราะผลการวิจัยยังไม่ได้ทดลองทำ ก็จะยังคาดไม่ได้ แต่ว่าพอผลออกมาเออมันจะทำอะไรต่อนี่เราจะรู้นะคะ ตอนนี้ขั้นต้นไปอ่านงานทบทวนงานวิจัยแล้วก็เลือกเลือกแนวทางที่เราสนใจจะทำว่าคล้ายๆนั้น แล้วเราก็ เรามีเรื่องที่เราอยากทำอยู่แล้วเวลาเราอ่านจะทำให้เรานึกออกว่าเอ๊ะถ้าเป็นประเด็นแบบนี้นะ เนี่ยตรงนี้มันจะต้องเป็นคำแบบไหน วัตถุประสงค์การวิจัยอย่างเงี้ยวัตถุประสงค์การวิจัยบางบาง คือบางสถาบันนี่ค่ะจะจะมี format ให้เลยนะ format ให้เลยว่าวัตถุประสงค์การวิจัยมีสามข้อ บางมหาลัยมีห้าข้ออย่างเงี้ย มันมียังยังไงบ้างหนึ่งสองสามสี่ห้า
ค่ะ
มีสถาบันที่เอา format นั้นให้นักศึกษาทำ ทำตามเลยแต่เรื่องน่ะเป็นเรื่องของคุณนะ
ค่ะ
ดังนั้นเวลาทำเขาก็จะจะมี guideline ดูมันก็จะง่ายเพราะว่าเราอย่ายังไม่เอาที่เราอยากทำมากที่สุดนะคะ
ค่ะ
หมายถึงเราเอาตามที่เรารู้ว่าเรากำลังทำแบบฝึกหัดอยู่ตอนที่เรื่องที่เราอยากทำบางทีมันไม่ตรงกับ
อืม
วิสัยทัศน์พันธกิจของมหาลัยอย่างเงี้ยเราก็อาจจะเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะทำตอนเราเรียนจบนั่นแหละ ถ้าเราจบแล้วเราเราทำแบบฝึกหัดนี้เสร็จแล้วเนี่ยตอนเรามีสิทธิ์ทำเองเนี่ย
ค่ะ
เราค่อยทำก็ได้ เพราะเราจะต้องตอบโจทย์อาจารย์ ถ้าเราทำแบบว่าคิดไม่เหมือนที่อาจารย์ท่านคิดท่านก็จะไม่ให้เราผ่านอยู่ดี
ค่ะ
แล้วเราก็จะช้าเปล่าๆแต่ว่าถ้าเราเอาตามที่เราพอเดาใจทิศทางของมหาลัยนี้
อืม
ของอาจารย์เนี้ยท่านเป็นประมาณอย่างนี้ ค่ะตัวนี้เราจะง่ายในการปฏิบัติของเราเพราะสุดท้ายอาจารย์ท่านท่านไม่ส่วนรับผิดชอบงานวิจัยกับเราไงคะ
ค่ะ
ดังนั้นท่านก็ย่อมจะต้อง
มีค่ะ อืม
เอาตามที่ท่านเข้าใจเหมือนกัน ท่านจะต้องสามารถเข้าใจได้
ค่ะ อืม
ท่านจึงจะ จึงจะผ่านให้เราเพราะว่าท่านต้องรับผิดชอบตอนเราขึ้นสอบอย่างเงี้ย ถ้าถามมาถ้าอาจารย์ยังไม่เข้าใจเราใช่ไหมอาจารย์ก็จะเป็นอาจารย์ก็เป็นผู้หนึ่งที่มีชื่อในงานวิจัยกับเราอ่ะแปลว่าท่านต้องร่วมรับผิดชอบอย่างเงี้ย และส่วนใหญ่นะเวลาใครถนัดอะไรก็จะถนัดแบบนั้นแบบนั้นนะ
ค่ะ
เห็นไหมมันถึงมีคือนักวิจัยแบบเชิงปริมาณนะบางท่านก็จะถนัดเชิงปริมาณก็จะเชียร์ลูกศิษย์ทำปริมาณนะ แต่บางท่านถนัดคุณภาพ
ค่ะ
ท่านก็จะเชียร์ลูกศิษย์หรือพาทำไปเชิงคุณภาพเพราะท่านคิดออกจนจบได้ไง
อืม ค่ะ
ท่านคิดแบบถนัดเลย เราจะเจอได้ค่ะอย่างอาจารย์ในสายของ ในสายของงานมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์นะ ด้านศิลปะด้านด้านนี้นะท่านจะท่านจะถนัดงานวิจัยเชิงคุณภาพ
ค่ะ
เพราะว่าท่านไปสัมภาษณ์มาท่านมาวิเคราะห์นี่ใช่ไหมงานของท่านก็จะออกมาในเชิงคุณภาพท่านก็จะถนัดตรงนั้น
อืม
ขณะที่สายวิทยาศาสตร์นะ มันต้องได้ตัวเลขออกมาใช่ไหม มันต้องมาจากปริมาณเท่านี้คำนวณสูตรหากลุ่มของตัวอย่างขนาดตัวอย่างว่าเท่านี้เอออย่างเงี้ย ท่านก็จะถนัดเชิงปริมาณ ดังนั้นน่ะ อยู่ที่อาจารย์ด้วย <laughs> อยู่ที่อาจารย์ด้วย แต่ส่วนใหญ่เนี่ยงานเริ่มต้นของปอโทเขาจะให้เราเราคุ้นชินกับกับสถิติด้วย ดังนั้นมันก็จะเป็นงานเชิงปริมาณด้วยค่ะ แต่ฟังดูคณะที่พวกเราเรียนมันเหมือนคณะที่จะพาทำเรื่องเชิงคุณภาพด้วย
ค่ะใช่แล้วค่ะท่านท่านสนใจงานคุณภาพค่ะท่านก็ให้อิสระเสรีภาพในการที่เราจะเลือกทำงานวิจัยตามที่เราสนใจในที่เป็นจุดเด่นของ
ค่ะ
องค์กรสถาบันที่เป็นการ เป็นอะไรเป็นเรื่องใหม่ๆในสังคมนะคะที่
ค่ะ
ทำให้เราเกิดการเรียนรู้และเราก็นำมาเสนอต่อสังคมได้ด้วยนะคะ
อืม แต่แต่การทำงานวิจัยเนี่ย มันคือเราจะต้องแม่นในรูปแบบการวิจัย
ค่ะ
ดังนั้นน่ะ ยังไงเราทำมามันจะต้องอยู่ใน อ่า อยู่ในกลุ่มของรูปแบบการวิจัยที่ ที่เป็นที่ยอมรับไงคะ step การทำนะ การเก็บข้อมูลมันต้องเชื่อถือได้ใช่ไหม มีความเป็นวิทยาศาสตร์น่ะ ดังนั้นเราก็ต้องแม่นเรื่องรูปแบบการวิจัยด้วยค่ะ อย่าง อย่างถ้ารูปแบบการวิจัยเป็นเชิงปริมา เอ่อ เชิงคุณภาพอย่างเงี้ย มันจะมีแบบไหนบ้างอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปศึกษาข้อมูลนั้น แล้วเราก็ถ้าเราเลือกเราต้องมีทฤษฎีรูปแบบการวิจัยอ้างอิงด้วย แล้วก็มีตัวอย่างงานวิจัยที่เราจะทำเวลาเราทำไปมันก็จะมันก็จะทำแบบที่เราคือเราได้ทำแบบฝึกหัดจริงๆอะค่ะ
ค่ะ
ทำแบบฝึกหัดจริงๆให้รู้ตรงนี้ก่อนแล้วเราค่อยมาเลือกเรื่องก็ได้
ค่ะ
เรื่องที่เราอยากทำว่ามันจะแมทไหมถ้ามันไม่แมทแล้วก็งานในแพทย์วิถีธรรมนี่มีเยอะแยะมากเลยค่ะที่เราจะทำนะ แล้วงานวิจัยคนอื่นน่ะแต่งานวิจัยอื่นๆน่ะมันจะยังไม่เห็นผล ยังไม่ได้ทดลองทำแต่งานวิจัยแพทย์วิถีธรรมนี่ส่วนใหญ่คือมีการทดลองทำแล้ว แล้วก็เห็นผลมาแล้ว
อืม
เพียงแค่เราเอาจับเรื่องนั้นน่ะเข้าไปในรูปแบบการวิจัยให้มันมี ระเบียบวิธีวิจัยที่ครบ นี่คือข้อข้อเด่นของพวกเรานะเรามีเรามีงานที่เราพอเห็นทิศทางของผลแล้วเหมือนกับมีการทดลองทำให้เห็นแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เราจะมาทำเป็นตามระเบียบวิธีวิจัยเราก็เหมือนทำทดลองใหม่ได้ค่ะทดลองใหม่ได้แล้วก็ มายืนยันผลน่ะ
ค่ะ
เราได้เปรียบตรงนี้นะคะตอนนี้อาจจะแบบชวนหมายว่าเราเราทบทวนแล้วก็เลือกเลือกเล่มที่เราสนใจเนาะแล้วก็
ได้ ค่ะ
ยิ่งถ้าเรื่องที่อาจารย์เคยเป็นที่ปรึกษาอาจารย์ที่ปรึกษาเราเคยเป็นที่ปรึกษานะท่านจะ ท่านจะคุ้นกับรูปแบบแบบนั้น และท่านก็จะไกด์ให้เราได้ง่ายค่ะเราก็ต้องเชื่อท่านแหละเป็นหลักนะคะเพราะท่านจะเป็นผู้ตัดสินว่าผ่านหรือไม่ผ่าน
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะท่านจะให้แนวทางในการศึกษาแบบ case study อะค่ะครู ว่า
กรณีศึกษาเหรอ
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่ใช้แนวนี้ค่ะในกรณีศึกษา case study และท่านก็มีความถนัดในเรื่องของการวิจัยเชิงคุณภาพ
กรณีศึก ษา เชิงคุณภาพใช่ไหมคะ
แล้วก็ ค่ะ และพี่น้องของเราก็เรียนกันประมาณสิบสี่ท่านนะคะแต่ละท่านนี่แต่ละหัวข้อนี่ไม่ซ้ำกันเลยนะคะ
อืม
แต่พอดีใหม่ใหม่ก็ถนัดในอาชีพครูของตัวเองนะคะที่เราเคยทำมายี่สิบกว่าปีแล้วก็แล้วเราก็มาสนใจในการศึกษาของสถาบันวิชชารามและสิ่งที่หมายประทับก็คือ
อ๋อ
ปัญญาของผู้รู้อะค่ะก็คือความแมวไวความเสียสละ ความอดทนความมีคุณธรรมจริยธรรมอุดมการณ์อะไรนะที่ผู้รู้ สามารถที่จะ รับใช้อะค่ะหรือว่าเป็นผู้นำของการเปลี่ยนแปลง ทำให้เกิดต่อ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 ผู้ตามก็คือนักศึกษาที่เป็นนักศึกษาค่ะแล้วก็เกิดผลดีกับผลรวมแล้วก็องค์กรอย่างนี้ค่ะถ้าหมายมองว่ามันก็เป็นเรื่องยากที่ท้าทายว่าเป็นเรื่องใหม่เรื่องใหม่ของการปฏิรูปการศึกษาของประเทศไทยเลยหมายมองว่ามันเป็นอะไรที่คุณค่าที่ที่มหาศาลที่มนุษย์จะได้เรียนรับมากกว่าไปเรียนในในการศึกษาระบบการศึกษาวิชารามเนี่ยเรามีทั้งเด็กเล็กนะปหนึ่งขึ้นไปเนี่ยจนถึงอายุผู้สูงวัยเจ็ดสิบกว่าและมันเป็นสถาบันครอบครัวขนาดใหญ่ที่ไม่มีที่ไหนเขามาทำนะเอาเอาผลสภาวะการดำเนินชีวิตจากการปฏิบัติจริงของตัวท่านเองนะคะส่วนใหญ่จะเน้นการแก้ปัญหาโดยทางใจให้หลุดพ้นจากความทุกข์ก่อนตรงนี้มันเป็นเรื่องที่เอ่อทางทางสังคมโดยนิยมทั่วไปเขาไม่ได้เรียนศึกษาทางด้านนี้เป็นหลักเขาเน้นแต่เรื่องเอ่อความรู้หรือว่าวัตถุ
อืม อืม
แต่เรื่องศึกษาทางจิตวิญญาณการพัฒนาที่แท้จริงคือการศึกษาพัฒนาทางจิตวิญญาณการพึ่งตนและช่วยเหลือผู้อื่นให้พ้นทุกข์ได้เนี่ยเป็นความเจริญและมันเป็นสิ่งที่สอดคล้องแนวทางของพระบิดาธรรมเป็นหลักนะคะหมายก็เลยคิดว่าหมายก็เลยสนใจตรงนี้ <laughs> ก็ต้องขอก็ขอบคุณท่านผู้รู้ดรชิ้นหน่อยนะคะที่ที่แนะให้ทางใหม่ก็จะไปศึกษาค้นคว้าในเรื่องของการทบทวนวรรณกรรมให้มากยิ่งขึ้นค่ะเพื่อจะได้มีประเด็นคำถามมาถามท่านผู้รู้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ คือเลือกเรื่องนะคะเลือกเอาเป็นตัวอย่างให้เราตัวอย่างของเราไอ้นี่เป็นวิธีการทำงานของพี่นะว่า
ค่ะ
ดูดูตัวอย่างที่เขาทำทำมาสำเร็จแล้วเนี่ยเราจะคิดภาพตามได้แล้วเราพอเราเอาเหมือนเหมือนเราเราเป็นเด็กใหม่อ่ะทำแบบฝึกหัดมันก็มีมีตัวอย่างใช่ไหมแล้วก็ทำตามตัวอย่างอย่างกรณีของ
ค่ะ
case study นะคะก็ก็ศึกษาเป็นกรณีศึกษาลองดูแล้วเขาไกด์คำถามยังไงถ้าจบจากนี้แล้วเขาเขาใช้วิธีการเก็บข้อมูลแบบไหนเก็บข้อมูลเชิงอ่าสัมภาษณ์เชิงลึกหรือหรือว่าไปสนทนากลุ่มหรือทำยังไงค่ะเราจะได้คิดภาพออก
ค่ะ
ออกต่อนะคะค่ะแล้วแล้วแล้วค่อยยินดีให้คำปรึกษาค่ะแล้วค่อยคุยกันต่อเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ได้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ ตอนนี้ใหม่ก็รู้สึกเบาใจสบายใจแล้วนะคะ ทุกที่มันค้างคาอยู่ในใจนะคะว่าจะตั้งคำถามอะไรไม่ได้เนี่ยเราก็ไม่ต้องกังวลกับคำถามนั้นถ้าเราจะตั้งไม่ได้เราก็ไม่ต้องตั้ง <laughs> เราก็มาเรียนรู้ได้รับคำแนะนำจากลูกเพิ่มเติมว่าเราก็ควรจะไปอ่าน วรรณกรรมหรือว่าอะไรเพิ่มเติมกับจากหรือว่ากรณีตัวอย่างที่เขาทำสำเร็จแล้วว่าเขามีแนวทางอย่างไรบ้างนะคะในหัวข้อประเด็นของกรณีศึกษาการใช้คำถามอย่างไรหรือว่าการวิจัยเชิงคุณภาพเขาเขาสนใจเขามีอะไรตรงไหนแล้วก็ไปศึกษาความรู้เพิ่มเติมค่ะนี่ก็ทำให้เรา เบาใจแล้วก็ได้รับความสุขมีกำลังที่จะไปภาคเพียรเรียนระดับปริญญาโทต่อค่ะ ก็ขอขอบพระคุณดรพินอย่างสูงค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะเออนี่พี่น้องให้กำลังใจนะเนี่ย <laughs> พิมพ์ในแชทมานะคะบอกให้กำลังใจพี่ไหมอ่ะสู้ๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สู้ไปด้วยกันนะต้องบอกอย่างนี้นะเพราะมีนักศึกษาอ่า ปริญญาโทเยอะนะคะเรียกว่าสู้ไปด้วยกัน
สู้ๆไปด้วยกันค่ะ เออ อ่อนกัน
ใหม่ก็ขอใหม่ขอเป็นแนวหน้าก่อน
อ่อน
<laughs> รับพลังจากพี่น้องในทีมพวทกันค่ะขอบคุณค่ะ